สวัสดีครับผมชื่อ ยุงบิน วันนี้เป็นการทำงานวันแรกของผมในร้านแห่งนี้นะครับ ก็ เป็นแค่งานพาร์ทไทม์เล็กๆน้อยๆนะครับนะมาทำงานเพื่อแบบเก็บตังค์ไว้เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่อยู่ใจกลางเมืองครับผมที่เลยใจกลางเมืองนิดนึงครับชื่อร้านว่า8-11ก็เป็นร้านสะดวกซื้อธรรมดาทั่วไปครับตอนนี้ลูกค้ากำลังมาแล้วแต่ค่อย คุยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอต้อนรับลูกค้าก่อนนะครับผมนะสวัสดีผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ร้านผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าผมยินดีต้อนรับสู่ร้านครับต้องการซื้ออะไรหยิบแล้วก็มาจ่ายเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับผมวันนี้พอดีผมอยู่งานคนเดียวครับพอดี manager ไม่อยู่นะครับ5 ชิ้นนะครับมี ไม่รู้เยอะแยะเลย โอเคผมคุณครับผมใครอ่ะ ใครมาทำร้านกูเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงครับคุณลูกค้า มึงกินอะไรร้านกูจ่ายตังค์ยังไอ้นี่ก็อีกคน delicious เลยไหมล่ะมึง ใครอีกโอเคครับคุณลูกค้าขอโทษครับพอดี ในร้านเรามันก็แหมมีเรื่องนี้ธรรมดานะครับนะคนเรา เรื่องปกติมันเรื่องปกตินะใครๆเขาก็มีกันครับโอเคครับผม ใครอีกแล้วใครมันมาชูนิ้วกลาง มึงใช่เรื่องมาชูนิ้วกลางหน้าร้านกูไหมเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ หืม แล้วมึงอะไรเนี่ยไอ้ถังมึงทำอะไร ไอ้นี่นี่ สวัสดีผมสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าผมสวัสดีครับ เชิญผมเชิญครับเชิญนะผมเชิญเชิญครับเชิญครับ ยินดีต้อนรับผมยินดีต้อนรับครับปฏิชัยมาเซยินดีต้อนรับสู่ร้านครับผมเชิญมาสินค้าได้เลยครับ5 อย่างนะครับมีซีเรียล2นะครับผมแล้วก็มี โอเคมีแมชแล้วก็มีน้ำยาสระผมเอ้ยย้อมสีผมมั้ง โอเคครับมี5 อย่างนะครับ6 อย่างนะครับผมขนมแล้วก็อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยนะครับโอเค ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับผมมีโอกาสหน้า ใครทำอะไรร้านกูอีกเนี่ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนมันมีใครมาป่วนร้านเราวะตรงไหนวะ อะไรอ่ะมันทำอะไรเล่าอ่ะสองคนตรงนี้ เฮ้ยอ๋อมันอยู่ข้างหลังเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันทำอะไรร้านเราอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตรงไหนวะมันอยู่หลังร้านเดี๋ยวนะมันอยู่หลังร้าน เฮ้ยใครวะ ไม่ นั่งอะไรนั่งอะไรมันทำอะไรไหนใครไม่ใช่มึงขอโทษโอเค อะไรแล้วมาติดของลูกค้าได้ไงใครอีกหนึ่งคน นี่ มาปิ้งบาร์บีคิวมาปิ้งบาร์บีคิวอะไรตรงนี้ใช่เรื่องไหมมาลานจอดรถไม่ขออนุญาตก่อน ไว้ผมขอโทษคุณลูกค้าครับขอโทษคุณลูกค้านะผมมีนิวเทลล่านะครับกับ คุกกี้นะผมอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับคุณลูกค้าอ๋อมันร่วงโอเคเข้าใจได้ครับ วันนี้มาใช้บริการนะผมขอบคุณนะครับโอกาสหน้า มาอีกนะผมนะบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านนะผมยินดีต้อนรับครับ เฮ้ยเฮ้ยใครมันเดินไปหลังร้านทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันที่พนักงานมึงใครเนี่ย มาทำอะไร เออ ออกไป คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าผมมาแล้วครับรอแป๊บนึงครับผมพอดีร้านวุ่นวายมากเลยครับช่วงนี้นะพอดีผมอยู่คนเดียวครับคือ manager ออกไปทำงานข้างนอกครับผมก็เลยอยู่คนเดียวร้านค่อนข้างวุ่นวายหน่อยครับผมนะขอโทษนะ What the fuck ร้านกูพังมึงเป็นใครเนี่ย ไอ โอเคผมสวัสดีคุณลูกค้าผม โอเคสี่รายการนะครับยาย้อมผมสองอันเลยนะเออย้อมสองสีนะผมสวยดีนะครับสวยดีอะไร มันใช่ไหมมึงจ่ายตังค์หรือยัง มึงเข้ามาทำอะไรในนี้เนี่ย มึงเข้ามาขโมยของกูเลยเหรอฮะฮะเข้ามาขโมยของเลยเหรอ เดี๋ยวนะคุณลูกค้า ผมเดี๋ยวนะ ง่วงนอนแล้วมันใช่ที่นอนไหมมันใช่ที่นอนไหม ไอ้ ไหนวะ ไอเด็กช่างออกไปไกลดีมาสูบเนี่ยใช้เวลาไหมใช้เวลาใช้ที่ไหมไอ้ควายเอามีดพาไปตัดอ้อยไปเฮียใช่เรื่องไหมมาฟันกันเนี่ยเออมาสูบบุหรี่ร้านกูอีก ขอโทษคุณลูกค้าผมขอโทษคุณลูกค้านะครับคือพอดีในร้านแบบวุ่นวายนิดหน่อยครับไอ้นี่ก็แดกอร่อยเลยจ่ายตังค์หรือยัง มึงก็ถีบทำไมเล่ามันแพง ไอ้ที่นี่ก็ขี้ไม่ออกสักทีทำอะไร โอเคผม5อย่างนะครับเอ้ย6อย่างนะผมมีบะหมี่นะครับโอเค โอเคครับผมโอเคครับ ใครมาทำอะไรร้านกูเนี่ย ว่าตบ ไม่ลุงดู โลก โอเคผมลูกค้าเฮ้ยแล้วมึงโยนทำไมอ่ะมึงโยนทำไมโยนทำไมฮะฮะให้ดีๆไม่เป็นหรอใครอีกวะ ฮะฮะ อะไรอ่ะ ใครมันท้าทายผมออกไปวะแล้วอะไรมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยไหนใครมันท้าทายกูออกไปไหนกูออกมาแล้วเนี่ยทำไม ทำไม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย you to make fun of me มาดิเฮ้ยผมตีมันไม่ได้ทุกคนผมตีมันไม่ได้เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวทุกคน what the fuck you used to make fun โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่พี่พี่ พี่ อือตัวใหญ่ซะเปล่าแต่มึงอ่ะ ฉันคือซูเปอร์ฮีโร่ จะได้ยินว่าที่นี่มีเหล่าร้ายอยู่ฉันมาที่นี่เพื่อช่วย คือกูซัดมันไปแล้วอ่ะมึงอ่ะทำร้านกูพังเนี่ย ไอ้เวรเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็โยนเป็นเหี้ยอะไรล่ะให้ดีๆไม่เป็นหรือไง ผีอะไรจูออนใช่ที่มาเดินไหมใช่ที่มาเดินไหมกลับไปกับทีวีไป อันนี้ใครแล้วมันนอนทำไมตรงนี้วะ what the fuck พวกเขาไม่รู้หรอก ไม่รู้แต่เราเห็นเต็มตาอยู่เนี่ย มาสินค้าได้เลยครับผม5รายการนะครับโอเคครับผม มีน้ำมีขนมนะครับแล้วก็มี โอเคเครื่องดื่มกระป๋องนะครับอะไรอ่ะใครเดินไปหลังร้านเมื่อกี้เห็นแวบๆ แล้วมันใช่ที่ออกกำลังกายแล้วใครมันยิงพลุหน้าร้านกูมันใช่ที่เล่นพลุไหม มีความสงบไว้ ปล่อยเขาไว้แล้วกันครับถ้าจะไม่ทำเรื่องเดือดร้อนให้เรานะ ทางร้านเรามีบริการ เล่นเปียโนให้ฟังด้วยนะครับเชิญไปดูได้เลยนะครับผมนะถ้าเกิดแบบเดินจากร้านไปนะครับทางซ้ายมือจะมีคนเล่นเปียโนให้ฟังอยู่ซึ่งเขามาทำอะไรไม่รู้เหมือน ผมไม่ได้จ้างเขามาแต่เขามาเองแต่ก็ ต่อ fuck Wakanda forever มันใช่ที่ไหม โอเคครับผมโอเคครับ เฮ้ยมัน มึงจ่ายตังค์เราเป็นวะจ่ายตังค์เป็นวะมันยากหรือไงวะแค่จ่ายตังค์ก่อนกินนะฮะ ไอ้เวรเอ้ย what the เอ้ยนี่มันเจ้าของร้านนี่ว่า นี่ไงเจ้าของร้านเนี่ยนี่ไงเจ้าของร้าน โอเคเจ้าของร้านมาเยี่ยม โหทำงานเหนื่อยมากเลยครับคุณเจ้าของร้าน อย่าลืมเพิ่มเงินเดือนให้ผม อะไรอะใครมันสโตอะไรกูวะ เฮ้ยเดี๋ยวดิ มันใช่ที่ไหมเห็นป้ายไหมว่าห้ามสูบบุหรี่แล้วนี่ใครไปอยู่ในนี้อีก มึง ใช่ที่กินไหมใช่ที่กินไหม อ่ะ ใครอีกโอ้พอดี มีโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผมคุณประธาน เดินทางปลอดภัยนะครับ มี5รายการนะผมนะ60อะไรเนี่ยเก๊กโก มึงกลับไปหาวิงแมนมึงเลยไม่ต้องมายุ่งอะไรวะเนี่ย โอเคมีโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ3รายการนะครับคุกกี้ข้าวแล้วก็นูโดลนะครับ อะไรอ่ะ เฮ้ยลุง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  อย่าพังร้านกู <laughs> ไม่ทันแม่งเอ้ย ร้านเสียหายปะเนี่ย เดินมาถึงง้างมาแต่ไกลเลยฮัลโหล มึงเห็นป้ายปะไอเด็กช่างมึงเห็นป้ายไหม ฮะพร้อมสูบบุหรี่ มันใช่ที่ไหมมันใช่ที่ไหม โอเคผมคุณสำหรับกำลังใจนะครับแล้ว แล้วมันใช่ที่ไหมเกโกมึงนี่ นอกร้านแน่เลยเดี๋ยวไปนึง โอ้โห ใช่ที่นอนไหมล่ะป้า จะคิดไงลูกค้าก่อน เหงื่ออีกอันนี้คืออะไร จ่ายตังค์ก่อนมันจะตายหรือไงอะ ใครอีกวะนี่ดิ นอกร้านแน่เลยโยคะอะไรมันใช่ที่ปะมันใช่ที่ปะมันไม่ใช่ที่ปะ อะไรวะเนี่ยมีใครอีก มึงขโมยของร้านกูแน่ๆกูจำมึงได้กูจำมึงได้ไม่ต้องมา เฮ้ยต่อหน้าต่อตาอ๋อซื้อของเฉยๆ อะไรอะ What the fuck ลุงเป็นอะไรกับการค้างเข้าของในร้านเนี่ย เอาแล้วมึงโยนทำไมเป็นงี้เรา ให้ดีไม่เป็นหรือไงก็ใช้มือดิใช้ตีนทำไม
ถ้าเกิดมันยากเกินไปแล้วก็ทำไมนายไม่หยุดทำงานล่ะ
เราจะเอาอะไรแดก มีใครอีก แล้วมันใช่ที่นอนไหมแล้วนะฮะ sleep ที่ก็ไป sleep ไกลๆไม่ใช่มานอนบนนี้ไอเวน ไปหนึ่งนะทุกคนมันมีคนปวดร้านเราสองคนไหนวะ โอ้โห สนุกเลยสนุกเลยแล้วใครเช็ดอ่ะ แล้วใครเช็ดอ่ะแล้วใครเช็ดอ่ะ แล้วลุงนี่คืออะไรอ่ะ ร้านกูพังลุง ไอเวนเดี๋ยวไม่ใช่ละมึงเข้ามาทำไมเนี่ยแล้วกูมา เดี๋ยว อุ้ยมาเป็นพนักงานจริงปะเนี่ย อะไร มึงเป็นพนักงานสะดวกซื้อแล้วทำไมกูต้องมาทำเรื่องนี้ ถอยไปดิเกะกะไอหุ่น มึงด้วยเจ๊ใช่ที่ไหม แล้วเนี่ยเสาก็มีว่าห้ามสูบบุหรี่แล้วมึงสูบทำไม ไอ้พวกเด็กทรงช่างเดี๋ยวมึงเด้อ ใครอีกมันป่วนอยู่อีกหนึ่งคนเนี่ย ใครอีกวะ เดี๋ยวนะ แม่งจุดพลุ อีกละจุดอีกละมันใช่ที่จุดไหม เฮ้ยไอ้ แล้วมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรใช่ที่ป่ะไอ้เหี้ยใช่ป่ะ ก็ไม่อะไรกันนะคุณลูกค้า เวลาจะหมดแล้วทุกคน ใคร ไอ้โนบิตะอีกอะ จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อน ใครทำอะไรในร้านเราอะตั้ง4 คนเลยอะ จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อน ว้าวอะไรใครว้าวใครว้าวรอบร้านวะ จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อนค่อยกิน เข้าใจคำว่าจ่ายตังก่อนไหมเข้าใจไหม ตรงไหนอีกตรงไหนอีก อีตัววิ่งรอบร้านเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวมึงเจอกูนี่ดิ อะไรมันใช่ที่วิ่งปะ มันจะชนลูกค้าคนอื่น backflip เนี่ย มึงมา flip backflip อะไรกำแพงชาวบ้านเขา ไอ้เวรเอ้ยไปอีก ห้ารายการนะคุณลูกค้า โอเค มันใช่ที่สูบไหมเล่า ใครมาโยคะอะไรตรงนี้ เอ้ย เอาล่ะ ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะ ฉันคิดว่าวันนี้คงเป็นวันที่หนักมากเลยละสิ โอเค แต่ฉันว่าอะไรทำงานที่นี่ต่อก็คือแต่ฉันหมายถึงว่าเดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินให้นายนะต้องการทำต่อแล้วก็ คือผมจะบอกคุณว่า กูไม่ทำแล้วครับ เกมเหี้ยอะไรเนี่ย